สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny เก้าเก้าเก้า นะคะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์ด้วยไพ่ยิปซี ไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิล วันนี้มาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะ กับหัวข้อปิ๊งแวบ เบื้องบนจงใจส่งข้อความนี้ถึงคุณค่ะ นะเดี๋ยวเราจะมาฟังพร้อมๆกันนะคะว่าเบื้องบนนะคะ พลังงานนะคะ เบื้องบนวันนี้ไม่ว่าใครจะนับถือศรัทธาองค์เทพพระองค์ใดครุครูบาอาจารย์ อริยสงฆ์นะที่ล่วงลับไปแล้วที่ยังอยู่ในใจคุณครุครูบาอาจารย์ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศาสดาทุกศาสนาไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้า หรือพลังพระผู้สร้างพลังจักรวาลนะ พลังงานเบื้องบนนะในความหมายของครูซันนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครูครูบาอาจารย์ที่เป็นพลังงานที่เรามองไม่เห็นนะคะฉะนั้นพลังงานเบื้องบน นะรวมหมดเลย นะใครนับถือองค์ศาสดาหรือพระยสงฆ์ใดก็รวมอยู่ในนี้นะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าพลังงานนะของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นอย่างไรนะคะ ก่อนอื่นก็ไม่ลืมขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกการสนับสนุนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการกดไลค์กด Subscribe บางคนบางท่านกด Super Thanks บางคนบางท่านโอนนอกรอบให้ Kru Sunny ขอบพระคุณทุกการสนับสนุนเลยนะคะ หรือบางท่านก็มาดูดวงส่วนตัวค่ะ นะแล้วก็อย่าลืมนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคนใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ ขอบคุณตัวเองนะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับ และใครทักทายกันจากไหนกันบ้างนะคะะระหว่างที่ดูคลิปนี้นะคะทำอะไรกันอยู่นะคะ อยู่ประเทศไหน เวลาใดทำอะไรกันอยู่ก็ทักทายรายงานตัวกันได้ในคลิปนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานนะคะอของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เป็นอย่างไร Kru Sunny นะคะ จะหยิบ เสี่ยงทายมาสามใบนะคะ พลังงาน โอ้ ไฟดับ ขออภัยนะคะเออ เดี๋ยวเรามาดูแป๊บหนึ่งนะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์จงเปิดทางให้ Kru Sunny นะคะ ได้ดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะคะ มีความรู้สึกอย่างไร พลังงานตอนนี้เป็นอย่างไร ใน ช่วงที่ดูคลิปนี้นะคะ จะหยิบมาสามใบค่ะ ขอครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์เปิดทางให้ Kru Sunny ได้ดูพลังงานของคนที่เข้ามาดู Random นี้ด้วยค่ะ สาธุ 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 อ่า เดี๋ยวเรามาดูใบแรกกันเลยนะ โอ้ Harmony นะคะ Beautiful memory in relationship นะคะ ว้าว มีความมั่นคงในจิตใจ มีความสุข อยู่กับตัวเองได้ แล้วก็อยู่กับ ผู้อื่นได้ อย่างเรียกว่ากลมกลืนกันนะ มีความเป็นหนึ่งเดียวนะคะ เข้าใจตัวเอง เข้าใจผู้อื่น ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ก็เข้าใจคู่ตัวเอง เข้าใจตัวเองมากขึ้น การที่เราเห็นตัวเราเองเป็นอย่างไร ผู้อื่นก็เป็นอย่างนั้นเลยนะ นี่คือความรู้สึกนะคะ แล้วก็ของคนที่อยู่ในคลิปนี้เลยนะ แล้วบางคนยังโสดอยู่นะคะ หรือใครที่ยังไม่มีคู่ก็อยู่คนเดียวได้นะคะ มีความสุขในการออยู่เพียงลำพัง ไม่ไปโหยหาว่าจะต้องมีใครเข้ามาในชีวิต มีความเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติรอบตัวนะ มีความสุขอยู่กับธรรมชาติได้นะ สายลมสายน้ำแสงแดด อากาศนะคะ พระอาทิตย์ยามเช้า พระอาทิตย์ตอนตกเย็นนะ ชอบธรรมชาติ ชอบความเขียวขจีของใบไม้นะ ชอบธรรมชาติ ชอบดอกไม้นะคะ วันนี้คุณมีความสุขได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็ไม่ไปโหยหาว่าจะต้องมีใครมารักไหม หรือคำพูดคำชมของใคร วันนี้คุณรักตัวเองได้ คุณชมตัวเองได้ คุณเข้าใจตัวเองนะคะ คำพูดของใครก็แล้วแต่ไม่มาทำให้คุณสะเทือนใจหรือด้อยค่าตัวเองอีกต่อไป เพราะการที่คุณจะเป็นใครนะ จะเก่ง จะสวย จะหล่อ คุณมีแบบฉบับของคุณเอง สามารถจะสวยจะหล่อได้ในแบบฉบับของคุณเอง วันนี้ความทุกข์ต่างๆ มันละลาย ค่อยๆละลายไปจากใจค่ะ แม้แต่อดีตนะ คุณมีความเป็นหนึ่งเดียวกับการใช้ชีวิตในปัจจุบันมากขึ้น มากขึ้น และทุกๆวันค่ะ มีความสุขมากๆ โอ้โห พลังงานของความสุข ความรักในตัวเอง รักสรรพสิ่งได้แล้วนะคะ ว้าว ใบแรกนี่ก็ทรงพลังมากเลยนะคะ ยินดีที่รู้จักนะคะ ใครที่เป็นกัลยาณมิตรท่านใหม่ๆเพิ่งเข้ามานะคะ หรือใครที่ดูอยู่นะคะ ติดตามกันอยู่พลังงานของคุณเปลี่ยนแปลงมากเลยนะคะ หลายคลิปแล้วมีแต่พลังงานดีๆเข้ามานะคะ ว้าว trust นะคะ โอ้ trust your intuition universe guide you นะคะ คนในคลิปนี้พลังงานของคนเชื่อในพลังจักรวาลค่ะ มีความเชื่อ มีความศรัทธาในพลังพระผู้สร้าง พลังจักรวาลยิ่งใหญ่มากนะคะ เรามองไม่เห็นนะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างตัวเราก็เป็นจักรวาลค่ะ เมื่อพลังงานของคุณเองเชื่อมต่อได้แล้วคุณจะเห็นกับความมหัศจรรย์ค่ะ แต่เราต้องฝึกจิตฝึกใจเท่านั้นเองนะคะ ทำให้เป็นอัตโนมัติทุกวันนะ แล้วคุณก็ฝึกอยู่ทำอยู่นะคะ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างได้ในทุกๆวัน ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณธรรมชาติรอบตัวนะคะ คุณเปลี่ยนตัวเองเป็นผีเสื้อได้แล้วนะคะ คนในคลิปนี้นะ เชื่อในพลังจักรวาล เชื่อในพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อในพลังงานที่มองไม่เห็นว่ามีอยู่จริงนะ คุณก็ยังเชื่อเรื่องมูเตลูอยู่นะคะ ก็แล้วก็เชื่อในพลังของตัวเอง เชื่อในพลังจักรวาล เชื่อในพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ ตัวคุณเองนะคะ ก็ขอบคุณได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ว้าวมากๆเลยนะะเดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายนะคะ พลังงานของคนในคลิปนี้นะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายนะคะ ว้าว creativity นะคะนะเมื่อเป็นคนที่ตื่นรู้ในการใช้ชีวิตแล้วค่ะนะคะนะคะเป็นผีเสื้อที่โบยบินได้แล้ว วันนี้นะคะ ปัญญาญาณของคุณเนี่ยนะมีการปิ๊งแวบบ่อยมากนะคะไม่ว่าจะมีความคิดสร้างสรรค์ทำสิ่งใดอยู่ งานเดิมๆที่คุณทำอยู่นะคะ คุณก็ทำด้วยความสุขค่ะ ไม่ได้ทำด้วยความเบื่อหน่าย ใครที่ยังอยู่ในวัยทำงานนะคะ เมื่อก่อนคุณอาจจะทำงานแบบทำงานไปวันๆนะคะ อืม ใครทำงานประจำอ่ะก็ไม่ได้มีแรงบันดาลใจในชีวิตนะคะทำงานเสร็จแล้วก็ได้เงินกลับบ้านนอน แต่วันนี้นะคะ คุณมีแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตนะคะ แสงสว่างที่ปลายมือเนี่ยนะคะ คือสิ่งใดที่คุณหยิบจับทำเนี่ยนะคุณทำด้วยความรัก คุณทำด้วยแรงบันดาลใจ งานเดิมๆที่คุณเคยทำอยู่ ปัจจุบันคุณทำด้วยความสุข ยิ้มแย้มแจ่มใสกับเพื่อนร่วมงานทำงานก็ทำอย่างมีใจของการเป็นผู้ให้นะไม่ได้ทำว่าเออถูกกระทำหรือทำแบบขอไปทีเช้าชายเย็นชามกลับบ้านนะแต่วันนี้คุณทำด้วยความสุขไม่ว่างานอะไรที่คุณจับ คนในคลิปนี้ไม่ว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณทำด้วยความสุข ไม่ว่าจะเป็นงานที่ซ้ำๆกันนะคะอืมแต่คุณทำว่าเราส่งต่อสิ่งดีๆบนโลกใบนี้ งานทุกอย่างนะคะมีมีมีความสร้างสรรค์ มีความสำคัญในตัวเขาเองทุกงานเลยนะเราแล้วคุณก็ไม่ดูถูกงานนะคะ แล้วคุณเห็นคุณค่าในงานที่คุณทำเราจะขาดใครไปไม่ได้เลยในองค์กรต่างๆนะคะนะทุกคนมีความสำคัญและคุณก็เห็นความสัมพันธ์สำคัญของตัวคุณเองนะคุณไม่ด้อยค่าตัวเองอีกต่อไป แล้วคุณกำลังจะพยายามหยิบจับงานอีกชิ้นหนึ่งด้วยนะคะ อาจจะเป็นเจ้าของกิจการอาจจะเป็นอะไรที่เล็กเล็กๆก่อนนะคะเป็นงานที่มีความคิดสร้างสรรค์ค่ะนะคุณจะเริ่มจากเล็กๆคุณจะเริ่มจากความรักทำได้หมดเลยนะคะบางคนเนี่ยปลูกผักนะคะอ่าชอบกินผักที่เรียกว่าเป็นออร์แกนิกปลูกเองนะคะเดี๋ยวนี้เขามีคนทำนะที่เขาปลูกผักจากน้ำนะคะใช้สวนหลังบ้านปลูกแล้วเอามาขายที่ตลาดนะเนี่ยเป็นรายได้โดยที่แบบว่าทำด้วยความรักนะปลูกกินเองแล้วก็เผื่อแผ่ผู้คนนี่แหละค่ะพอทำจากเล็กๆเล็กๆมีคนตอบรับมีคนต้องการเนี่ยก็เป็นอะไรที่ใหญ่ขึ้นได้ แล้วทำจากความรักมันสุดยอดมากๆเลยนะคะครูก็ไปชื่นชมเขาเช่นกันนะคะแต่ก็ จำชื่อไม่ได้นะคะ อืม ปลูกด้วยการอยากกินเองก่อนเนี่ยแหละค่ะนะคะ แล้วก็เผื่อแผ่ให้ผู้คน ไม่ได้ไปเช่าไปพื้นใช้พื้นที่ที่บ้านตัวเองเนี่ยแหละค่ะนะ เป็นการสื่อถึงการทำด้วยความรักจริงๆนะ คนในคลิปนี้จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ คุณกำลังแพลนทำอะไรอยู่นะคะ ลงมือทำเลย อะไรที่เราทำด้วยความรัก เราจะได้ความรักกลับมาค่ะ ผู้คนจะรักในสิ่งที่คุณทำ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร สินค้าใดที่คุณสร้างขึ้นมาเองนะคะ ผักที่ปลูกเองด้วยความรักนะคะ คนต้นไม้ก็จะออกมาสวยงามนะ ใบเขียวสวยนะคะ คนกินเขาก็มีความสุข เขาก็ได้ของที่แบบเป็นออร์แกนิกจริงๆ แล้วราคาย่อมเยา เพราะคุณไม่ต้องไปเช่าร้านอะไรที่ไหน อันนี้ยกตัวอย่างของคนที่เขาทำแล้วได้ผลลัพธ์นะคะ ฉะนั้นคนในคลิปนี้พลังงานเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ว้าวมากๆเลยนะคะ ยินดีที่รู้จักนะคะ ขอตีระฆังแห่งการชื่นชมให้ในสามพลังงานนี้นะคะ แค่พลังงานนี้ก็ว้าวแล้วค่ะนะคะ ก็ยินดีที่รู้จักนะคะ ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังและมีพลังงานดึงดูดเข้ามาฟังกับหัวข้อในวันนี้ค่ะ เบื้องบนจงใจส่งข้อความนี้ถึงคุณค่ะนะอ่าเราไม่ได้คุยอยู่คนเดียวแน่นอนนะคะ สิ่งที่คุณไปอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มองท้องฟ้าคุยกับเบื้องบน คุยกับจักรวาลนะคะ อืม คุยกับพลังงานที่มองไม่เห็นไม่ว่าจะเป็นครูครูบาอาจารย์นะคะ อ่า เทพต่างๆนะ องค์ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะ นะ ไม่ว่าพระแม่กวนอิมนะคะ องค์พ่อพระพิฆเนศนะ อืม พระแม่ลักษมีนะคะ ใครที่นับถือพลังงานเบื้องบน พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านอยู่ที่เดียวกันเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าท่านจงใจนะคะ ส่งข้อความนี้ถึงคุณและเป็นข้อความอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันนะคะ ใครพลังงานใช่พลังงานตรงนะคะ เรามารับข้อความของคุณนะคะ ใครพลังงานไม่ใช่ไม่ตรงอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานหรือศิลปะหน้าไพ่พร้อมๆกันได้นะคะนะคะ ฟังเป็นไกด์ไลน์นะคะอ่าขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์นะคะ จงมาสถิตนะคะ ในการทำนายในไพ่ชุดนี้นะคะ ที่ Kru Sunny นำมาสื่อความหมายนะคะ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ จงมาสถิตในการทำนายครั้งนี้ด้วยเทอญและส่งข้อความได้อย่างถูกต้องแม่นยำไม่ลังเลสงสัย Kru Sunny จะเป็นสื่อกลางในการสื่อความหมาย ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์จงมาสถิตกับไพ่ชุดนี้ด้วยเทอญและไพ่ทุกสำรับที่ Kru Sunny นำมาสื่อความหมายในคลิปนี้ด้วยเทอญสาธุ สาธุ สาธุ อ่า ขออนุญาตครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วเรามาดูข้อความกันเลยนะ ว่าท่านต้องการสื่อสารสิ่งใดนะคะ King of Cups ว้าวมากๆเลยนะคะ คนในคลิปนี้นะคะ คนเป็นคนมุ่งมั่น จริงจัง ไม่ว่าจะทำสิ่งใดนะคะ นะคุณจะทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ คุณเป็นคนใจดีนะคะ ดังแม่น้ำนะ คือเป็นผู้ให้มาตลอด แม้แต่ปัจจุบัน แล้วการให้ของคุณคุณก็ไม่เคยน้อยจิตน้อยใจ ว่าคุณจะได้รับอะไรกลับคืนมาหรือไม่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการให้กับคนในครอบครัว คนใกล้ชิดนะคะ ให้องค์กรการกุศลนะคะ คุณเป็นผู้ให้มาตลอด ให้แบบไม่มีเงื่อนไข ให้แบบ มีความสุขด้วยนะคะ มันเป็นความตั้งใจของคุณเองนะคะ ในการลงมานะคะ ท่านชื่นชมและการให้ของคุณเนี่ยเปรียบเหมือนสายน้ำนะคะ ให้ไม่มีประมาณ แล้วก็ สิ่งที่ท่านบอกนะคะว่าอย่าลืมให้ตัวเองด้วยนะ นะ ให้ตัวเองนะคะ ให้ รางวัลตัวเองบ้างนะคะ สิ่งใดที่คุณต้องการ สิ่งใดที่คุณปรารถนานะคะ ก็อย่าลืมให้ตัวเองบ้างนะคะ ความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความเด็ดเดี่ยว การให้ผู้อื่นนั้นเป็นสิ่งดี แต่การให้และการรับมันก็ต้องสมดุลกัน และบางครั้งการให้ก็ควรจะมีขอบเขตด้วยนะคะ และให้บุคคลที่ควรให้ค่ะนะ ถ้าเราให้กับบุคคลที่เขาไม่รักษาของนะคะ ไม่นำสิ่งที่เราให้ไปพัฒนาของตัวเองนะคะ มันก็เป็นการให้ที่สูญเปล่านะคะ ฉะนั้นเลือกที่จะให้และ ฉลาดในการที่จะให้อ่านะคะ ใครที่เราให้ช่วยเหลือไปแล้วนะคะ แล้วเขาไม่ได้พัฒนาตัวเองนะคะ อย่างบางคนบางท่านก็ช่วยเหลือครอบครัวนะคะ อืม เงินที่เราให้เขาไม่ได้ไปศึกษาเล่าเรียนพัฒนา หรือไม่ได้ทำมาหากินนะคะ แต่ใช้แล้วก็หมดไปกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องดื่มที่มึนเมานะคะ หรือเสื้อผ้าที่มัน หรูหรานะคะ อืม แบรนด์เนมต่างๆ และมันไม่ได้พัฒนาจิตพัฒนาใจชีวิตให้เขาดีขึ้นนะคะ อันนี้การช่วยเหลือเนี่ย มันก็ คุณอาจจะจิตใจดีในเวลาที่ช่วยเขา แต่คนนั้นไม่ได้พัฒนาขึ้น มันก็เป็นการให้ที่สูญเปล่านะคะ ฉะนั้นสิ่งที่ข้อความนะคะ ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เบื้องบนจงใจส่งถึงคุณก็คือ การให้เป็นสิ่งดี ชีวิตมีทั้งการให้และการรับนะ การให้แบบไม่มีเงื่อนไข มันทำให้เราไม่ทุกข์ และให้อย่างมีความสุข แต่การให้ที่แบบมีขอบเขตนะคะ และให้ถูกคน อันนี้มันจะประเสริฐ และ ทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขด้วยนะคะ ว้าวมากๆเลยนะ พลังงานแล้วก็ข้อความนะคะ จากครูครูบาอาจารย์เบื้องบนจงใจส่งถึงคุณในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่สองกัน โอ้โห พอบอกครูครูบาอาจารย์นะคะ ท่านลงมาเลยนะคะ ท่านมาส่ง ท่านมาบอกนะคะว่า ชีวิตคุณไม่ได้อยู่โดดเดี่ยวค่ะ ถึงแม้ท่านไม่ได้ลงมาด้วยนะ ถึงแม้ท่านอยู่เบื้องบนนะคะ เนี่ยยืนอยู่บนก้อนเมฆเลยนะคะ แต่ท่านส่งแสงสว่างให้คุณเสมอค่ะ ไกด์ไลน์ให้คุณเสมอค่ะนะคะ แม้การมาดูคลิปนี้คุณก็ได้มารับคำตอบ มารับข้อความจากท่านโดยตรง นะคะ ฉะนั้นวันนี้คุณไม่ได้อยู่คนเดียว การที่คุณลงมาอยู่บนโลก สาม ดี นี้นะคะ คุณอาสาลงมานะคะ มาเพื่อสะสมบุญ มาเพื่อสร้างบุญนะคะ มาเพื่อต่อสู้กับกิเลสภายในตัวคุณ ต่อสู้กับฝ่ายมืด นะ แล้วมาแก้ไขสิ่งที่มันผิดพลาด ในคราวก่อนๆนะคะที่คุณได้เกิดมาแล้วหลายภพหลายชาติ คุณมาเพื่อฝึกตนนั่นเองนะ ฝึกตนฝึกจิตฝึกใจค่ะนะ กายนะคะของเรา เป็นวัด ฉะนั้นใจของคุณ จะเดินทางต่อไปค่ะ ไม่ว่าคุณจะเลือกไปภพภูมิไหน อยู่ที่จิตแล้วนะคะ จิตที่ฝึกมาดีนะคะ จะไปสู่สถานที่ที่เป็นเหมาะสม กับกายจิตของคุณนะ จิต เหมือนคนที่เรียนหนังสือนะ คนที่เรียนหนังสือเนี่ยนะครูจะ เอ่อ ยกตัวอย่างให้ฟัง ถ้าเราเรียนระดับมหาวิทยาลัย เราก็จะมีความรู้อีกอย่างหนึ่งนะ ฉะนั้นงานที่เราทำหรือสิ่งที่เราจะไปต่อ มันก็ต้องเหมาะกับความรู้ความสามารถของเรานะคะ หรือถ้าบางคนนะคะ สมมติให้ฟังนะคะ อ่า เรียนจบแค่ประถมนะคะ อะไรที่มันจะเหมาะนะ มันก็ต้องไปทำงานที่มันเหมาะกับความรู้ความสามารถนะคะ ในระดับประถมนะ จิตของเราก็เช่นกันนะ ถ้าเราฝึกจิตฝึกใจนะคะ อืม ในการที่จะให้ขาวรอบสว่างไสวนะคะ เราก็ต้องไปอยู่อีกที่ที่มันเหมาะกับจิตที่ขาวรอบ อืม ไม่มีจิตที่ปล่อยวางได้ จิตที่ไม่ยึดติด จิตที่ฝึกแล้วนะคะ รู้โลกธรรมนะ รู้สุขรู้ทุกข์นะ คิดดีพูดดีทำดี ก็จะไปอยู่อีกที่หนึ่งนะคะ ครูครูบาอาจารย์ท่านมา ยืนยันในคลิปนี้ค่ะ ว่าท่านส่งทางให้คุณเสมอ นะ ไม่ว่าจะเป็นข้อความมาในคลิปต่างๆ สถานการณ์คำพูด หรือผู้คน ท่านมายืนยันค่ะ ว่าคุณไม่ได้คุณอยู่คนเดียว และคุณมีครูครูบาอาจารย์ พลังงานเบื้องบนคอยไกด์ไลน์คุณอยู่นะคะ ว้าวมากๆเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้อความต่อไปนะคะ ใบที่สามนะคะ อืม ท่านมีข้อความใดส่งถึงคุณอีกนะคะ ว้าว ว้าวมากๆเลยนะคะ ไพ่ The Sun อืม ไม่ได้ออกมานานแล้วนะคะ สวยงามมากนะคะ มารับพลังงานนะ ครูบาอาจารย์ชีวิตต่อแต่นี้ชีวิตของคุณจะสดใสสว่างไสวเหมือนดวงอาทิตย์ที่เห็นนี่เลยนะคะ อืม สว่างไสวค่ะ ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะคะ ตัวคุณเองนะคะ เป็นพลังงานเหมือนเด็กค่ะ เด็กที่กำลังมาเรียกว่าเรียนรู้นะคะ เด็กที่มาเรียนรู้การใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ค่ะ เจอต่างกันแน่นอนนะคะ บางคนก็เจอครอบครัวที่เพียบพร้อม มีทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่เกิดมา บางคนไม่พร้อมนะ บางคนก็อยู่ใน ครอบครัวที่แตกแยกต่างๆ หรือมีการระหกระเหินเดินทางพลัดพรากจากครอบครัว คุณมาค่ะ คุณถืออะไรมาด้วยคะนะถือภารกิจถือหน้าที่มาอย่างมีความสุขค่ะ และวันนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเจอสิ่งใด คุณเอาอยู่ทุกเรื่องนะคะ ฉะนั้นท่านมาแสดงความชื่นชมและยินดีค่ะ ชีวิตต่อแต่นี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมา ที่ผ่านมาในอดีต วันนี้ชีวิตคุณสว่างไสวทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จค่ะ จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง จงเชื่อมั่นในครูครูบาอาจารย์พลังงานเบื้องบนที่ guideline คุณอยู่ค่ะ เชื่อใจนะคะ มีพลังงานของการ trust เชื่อใจมาตอนที่ดูพลังงาน ฉะนั้นจงรักษาความเชื่อใจ ความศรัทธาในตัวเอง และเบื้องบน และครูครูบาอาจารย์ค่ะ และชีวิตคุณจะสว่างไสวดุจดัง The Sun เลยนะคะ ว้าวมากๆนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะ มีพลังงาน The Sun มาแล้วดีใจมากเลยนะอ่าเดี๋ยวเรามาดูใบที่สี่ค่ะ โอ้โห Wheel of Fortune นะคะ ทุกคนนะ ท่านมาบอกค่ะ ชีวิตนะคะ มันก็เหมือนกับวงล้อชีวิตค่ะ บางครั้งมันก็ต้องเรียนรู้ทุกบทบาทนะคะแต่วันนี้กงล้อชีวิตของคุณนะคะ หมุนมาสู่ความสุขความอุดมสมบูรณ์แล้วค่ะ มันถึงเวลาของคุณแล้วที่จะได้รับความสุขความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่ง แล้วไม่นานนี้นะคะ ทุกคลิปที่เปิดมาเนี่ยจะมีเรื่องมีไพ่ The Sun มี The Wheel of Fortune ขึ้นมาบ่อยมาก ฉะนั้นคนในคลิปนี้นะคะ สิ่งใดที่คุณคาดหวังนะไม่ว่าความมั่งคั่ง ความร่ำรวย การเป็นมหาเศรษฐีในภพภูมินี้คุณจะได้เป็นนะคะคุณจะได้เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ การมาการเป็นของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแน่นอน การรับของแต่ละคนไม่เหมือนกันแน่นอนนะคะฉะนั้นนะคะจงมีความสุขกับการใช้ชีวิตค่ะ คิดดีพูดดีทำดี เมื่อบุญให้ผลมันถึงเวลามันจะหมุนมาให้เองนะคะ วงล้อนะคะ Wheel of Fortune นะคะกงล้อแห่งทรัพย์สมบัตินะกำลังหมุนมาหาคุณแล้วนะคะ มาประกบไพ่ The Sun ใครที่ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มีบ้านมีที่ดิน คุณอาจจะได้ทรัพย์ได้โชคจากบ้านจากที่ดิน ใครที่ต้องการบ้านและที่ดิน มีโอกาสจะได้บ้านและที่ดินเป็นของตัวเองแล้วนะคะ ว้าวมากๆ ตีระฆังให้หนึ่งทีค่ะนะคะ เบื้องบนนะจงใจส่งข้อความถึงคุณค่ะนะคะ ฉะนั้นใครที่รอนะคะ เรื่องการเงินนะคะ โอ้โห ทรงพลังมากๆเลยนะคะ ดูไพ่สี่ใบนี้นะคะนะคะ มีไพ่ Hermit ครูครูบาอาจารย์นะคะ เบื้องบน ไพ่ The Sun ไพ่ The Wheel of Fortune ทรงพลังมากๆเลยนะคะ อืม เดี๋ยวขออีกสองใบแล้วกันนะคะ <coughs> นะหยิบมาหกขออีกสองใบค่ะ สองใบสุดท้าย โอ้โห Eight of Pentacles แน่นอนเลยนะคะ <laughs> วันนี้หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองค่ะ คนในคลิปนี้นะคะ ฉะนั้นท่านมาส่งข้อความค่ะนะคะ ไม่ว่าวันนี้คุณจะหยิบจับทำอะไร มันจะประสบความสำเร็จ ตัวคุณมีความขยันหมั่นเพียรอยู่แล้วนะคะ ไม่ย่อท้อนะ คุณ take action คุณไม่ได้นั่งอธิษฐานอย่างเดียว แล้วก็รออย่างเดียวค่ะนะคะ คุณเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณเชื่อในครูครูบาอาจารย์ คุณเชื่อในพลังงานเบื้องบน คุณเชื่อในพลังจักรวาล และคุณก็ลงมือทำด้วย take action ปรารถนาสิ่งใดทำสิ่งใดลงมือทำให้มันใกล้เคียงกับเป้าหมาย อยากเป็นมหาเศรษฐีวันนี้คุณก็ขยันหมั่นเพียร ตั้งใจทำงาน ให้ออกไปด้วยความรักความซื่อสัตย์ ขายสินค้าขายของก็ทำด้วยความซื่อสัตย์ให้ของดีๆแก่ผู้คนนะนั่นแหละค่ะ คุณจะยิ่งได้รับค่ะ ยิ่งให้สิ่งดีๆ ยิ่งได้รับค่ะ แล้วสิ่งที่คุณทำลงไป มันจะเป็นเงินเป็นทองมาให้คุณนะ โอ้โห นั่งตอกเหรียญเองเลยนะคะ เหรียญนี่แขวนไว้เต็มเลยนะคะ เงินทั้งนั้นเลยนะคะ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์กำลังทยอยเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ น้อมรับพลังงานดีๆไปเลยนะคะ ข้อความจากเบื้องบนวันนี้จงใจส่งถึงคุณค่ะนะ ใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ใบที่หกนะคะ อืม Page of Cups สมหวังแน่นอนนะคะ สิ่งใดที่คุณปรารถนาในภพภูมินี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทางจิตนะคะ การประสบความสำเร็จทางกายภาพนะคะ หรือการฝึกจิตฝึกใจภายในของคุณเองนะคะ คุณจะทำได้ค่ะ ปรารถนาสิ่งใดจะได้สิ่งนั้นเลยนะคะ เนี่ยนะคะ ตอนนี้อาจจะอยู่ในช่วงเริ่มต้นนะคะ ใครที่เพิ่งสู่เข้ากระบวนการตื่นรู้นะคะ จะยิ่งพัฒนาขึ้นขึ้นไปค่ะ เด็กถือถ้วยเนี่ยนะคะ ในถ้วยเขามีปลาค่ะ มีความอุดมสมบูรณ์ มีความได้ตามที่ปรารถนานะคะ เด็กคนนี้เขาไปอยู่ที่ไหน เขาไปทะเลนะ เขาไปจับปลา แล้วเขาก็จะได้ค่ะ คือตัวคุณนั่นแหละค่ะนะคะ วันนี้ปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นค่ะ เป็นไปตามนั้นเลยนะคะ สุดยอดมากๆ ฉะนั้นครูครูบาอาจารย์นะคะ มา confirm ข้อความนะคะ ดีทุกใบเลยนะคะ ใครที่ศึกษาดูหน้าไพ่มาบ่อยๆนะคะ มาดูพร้อมๆกันค่ะ ดีทุกใบเลยนะคะ อืม มีไพ่ครูครูบาอาจารย์นะคะ ไพ่ The Hermit ไพ่ The Sun The Wheel of Fortune นะคะ Eight of Pentacles และ Page of Cups มาในคลิปนี้นะคะ มาส่งข้อความว่าสิ่งที่คุณปรารถนาในชีวิตไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดนะคะ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ มีไพ่ The Sun ขึ้นมาแล้วนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จสมหวังดังใจปรารถนาทุกประการตามบุญตามวาสนาที่คุณสะสมมาทำมาค่ะ บุญเราทำไม่เท่ากันแน่นอนนะคะฉะนั้นสิ่งใดที่คุณปรารถนาคุณจะได้รับตามบุญตามวาสนาตามแรงปรารถนาของคุณเลยค่ะ ว้าวมากๆนะคะ ตีระฆังให้อีกหนึ่งทีค่ะ อ่า สามทีเลยนะคะ ส่งตรงไปถึงครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ ว้าว มากๆเลย ครูซันนี่ก็ชื่นอกชื่นใจกับหน้าไพ่จริงๆนะคะ สวยงามแล้วออกมาแบบชัดเจนมากนะคะ ว่าท่านต้องการส่งข้อความส่งกำลังใจนะคะ หลังสงกรานต์ด้วยนะคะ แก่คนในที่เข้ามาดู Random นี้ค่ะนะคะนะ ความมั่งคั่งความอุดมสมบูรณ์ไม่นานเกินรอนะคะ จงรักษาความเชื่อมั่นนะคะ แล้วเชื่อใจในครูครูบาอาจารย์นะคะ เดี๋ยวถึงเวลาทุกอย่างมันจะมาแบบอัศจรรย์จริงๆนะคะ จงรักษาใจของคุณนะ ให้อยู่ในแดนบวกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ครูซันนี่นะคะ จะปิดท้ายนะคะว่าคนในคลิปนี้นะคะ ควรจะสวดมนต์หรือมีสิ่งใดนะคะ ที่ควรทำนะคะ เสริมบารมี เสริมบุญ สะสมบุญของคุณเองนะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ขอหนึ่งใบนะคะ ขอหนึ่งใบค่ะ บทสวดบูชาหลวงปู่สดนะคะ อ่า ใครนะคะ ไปไม่ว่าจะอยู่ศาสนาใดนะคะ คุณสามารถจะสวดมนต์นะคะ แล้วก็ถึงครูบาอาจารย์นะคะ อืม แล้วก็สวดตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวขออีกสองใบแล้วกันนะคะ เผื่อบทสวดใดอีกนะคะ อ่า นะคะ สวดบูชาหลวงพ่อเปิ่นนะคะ นะโมสามจบนะคะ อ่า แคปหน้าจอไปเลยนะคะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูอีกใบหนึ่งนะคะ อ่า จะมีการบทสวดใดอีกนะคะ ใบสุดท้ายเอาใบแรกนี้เลยนะ ว้าวนะคะ บทสวดพระพิฆเนศเงินล้านปางมหาเศรษฐีค่ะนะคะ ว้าวมากๆเลยนะคะ อ่า ใครนะคะ บูชาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะ สวดได้เลยนะคะ เลือกบทสามบทนี้เลยนะคะ หรือสวดบทใดบทหนึ่งนะคะ เสริมบารมี เสริมโชค เสริมลาภ เสริมทรัพย์นะคะ และบารมีให้ตัวคุณเองค่ะ ว้าวมากๆเลยนะคะ อ่า ก็มาถึงตอนท้ายแล้วนะคะ ครูซันนี่ก็กราบขอบคุณพลังงานครูครูบาอาจารย์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์ที่มาทรงพลังงานให้ครูซันนี่ในคลิปนี้ กราบขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่อยู่รับฟังและมารับข้อความนะคะ จากเบื้องบน แล้วก็มารับพลังงานบวกๆพลังงานที่ทรงพลังในคลิปนี้ค่ะ ท้ายนี้ครูซันนี่ก็ขออวยพรให้ทุกท่านทุกคนที่เข้ามารับฟังมีสุขภาพแข็งแรงมั่งคั่งร่ำรวย และเป็นมหาเศรษฐีใจบุญกันทุกคนทุกท่านนะคะ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ครูซันนี่ในการทำคลิปนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็ดูรายละเอียดใต้คลิปค่ะ แล้วเดือนหน้านะคะครูซันนี่จะลงคอร์สนะคะปลดล็อกปลดใจนะคะ แล้วก็ใครที่ต้องการดูนะคะว่าคุณอยู่จุดไหนแล้วนะคะ ในการฝึกทางสายจิตวิญญาณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในคอร์สด้วยกันนะคะ เป็นคอร์สสั้นๆนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe เจอกันคลิปหน้าค่ะ ความสุขมีได้ทุกๆวัน ทุกๆวันเป็นวันแห่งความสุข สวัสดีค่ะ